ไพ่คู่แท้นะคะ เปิดมาใบแรกเลยนะคะ คุณกับเขานะคะ มีใจที่มันตรงกัน แล้วก็คือพร้อมที่จะมอบความรักให้แก่กันและกันเนาะแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันด้วยเช่นเดียวกันนะ ตรงนี้พร้อมที่จะผูกมัดด้วยนะคะ รักมากนะคะ รักมากไม่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาแทนที่คุณได้อยู่แล้วอะตอนเนี้ย คุณคนสำคัญที่สุดนะคะคุณที่คือคนที่เข้าไปปลอบประโลมใจของเขานะ ตรงเนี้ยเห็นไหมคือเขารู้สึกผิดกับคุณมากๆนะคะบางทีบางสิ่งบางอย่างที่มันอยู่ในใจของเขามันกัดกินตัวเขานะคะ แต่เขาไม่หลงลืมคุณนะว่ามีสองถ้วยข้างหลังอะ หมอคิดว่าบางทีอะเขาแบบว่ารู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันมาฉุดรั้งเขาไว้อยู่หรือเปล่านะคะ แต่เขารักคุณมากคนเนี้ย มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มาฉุดรั้งเขาไว้นะคะ ตรงนี้มองว่าด้ายแดงผูกกันแล้วนะ เนี่ยผูกกันแล้วนะคะ คือเขารู้สึกว่าเขาถูกใจคุณมาก เมื่อเขาเจอคุณนะ ต้องการที่จะดูแลคุณให้ดีที่สุดนะ ไม่ว่าไงก็ตามแต่หมอว่าคุณกับเขามันไม่สามารถที่จะหลุดพ้นออกจากกันได้แล้วนะคะ ตรงนี้ ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากกันได้แล้ว มีด้ายแดงผูกกันอยู่นะคะ ตรงนี้คือมองว่าพร้อมจะเริ่มต้นแล้วนะคะพร้อมจะเริ่มต้นแล้วคืออาจจะคุณอาจจะอยู่บนนี้ก็ได้ เขาก็พร้อมจะเริ่มต้น นะคะ ไปหาคุณ ไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรก็ตามนะ เขาจะพยายาม บอกคนนี้จะพยายาม ออกจากจุด comfort zone ของตัวเองออกไปหาคุณแน่ๆนะคะ เมื่อเจอแล้วคือมันใช่ก็คือใช่เนาะคุณเนาะ เขาค่อนข้างคิดเยอะคิดมากนะคุณเกี่ยวกับตัวคุณนะ เป็นสภาวะหยุดนิ่งนะคะ คือคิดค่อนข้างเยอะแหละ เพราะเมื่อคุณเข้ามาในชีวิตของเขาคือเขาแน่นอนเขาต้องคิดเยอะอยู่แล้ว ถูกต้องแล้วนะคะ ถ้าเขาไม่คิดเยอะนั่นคือหมอก็ไม่ใช่ ทำไงจะได้ให้ได้มีคุณอยู่ในชีวิตของเขานะคะ ตรงนี้มากกว่าที่หมอคิดว่านะ คือคุณน่ะเป็นคนเดียวที่ทำให้เขารู้สึกว่า มันรู้สึกอบอุ่นนะคะหรือมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เกิดขึ้นกับตัวเขาที่ทำให้เขาได้มีความหวังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์นั่นเองนะ คือคุณเข้าเป็นคนที่เข้าไปปลอบประโลมใจเขานะคะ คือมีคุณแล้วรู้สึกว่ามันอบอุ่นจิตใจตรงนี้นะคะ ก็ขอสมหวังกับความรักนะคะ คุณขอบคุณค่ะ